ก็สวัสดีผมวันนี้อ่า ได้มาอัปเดตอีเวนต์กันใหม่นะผมนี้เป็นอีเวนต์ การ์ด ไอแซคเออไอแซคประมาณนี้ นี่ผมอัปเดตไปแล้วอันนี้มามาดูรางวัลในการล็อกอินพิเศษเจ็ดวันกันนะผมนี่ผมทำเพชรเหลือน้อยมากเลย ผมมีตั้งสามหมื่นเหลืออยู่แค่สี่พัน จะเป็นลม <laughs> ผมไม่เคยไม่เคยคิดว่าอีเวนต์การ์ดนี้ใช้เพชรเยอะมากผมวันนี้ผมไม่ทำอีเวนต์นะผมจะเก็บเพชรแล้ว เพชรผมเหลือน้อยมาก อ่ะแต่ไงก็ตามเดี๋ยวมาดูวันนี้เรามีอัปเดตอ่าอีเวนต์อะไรกันบ้างวันนี้มีล็อกอินพิเศษเจ็ดวันนะวันแรกก็ลูกบาศก์เพชรไปเลยนะวันนี้สองอ่ากล่องอันนี้อัญมณีนะผม แล้วก็มีอ่าหินเพชรห้าร้อยนะนี้ตามนี้เลยอ่าสมบัติระดับสูงนะผมแล้วก็ หินเพชรแล้วก็สมบัติระดับขั้นสูงเลย <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งพันนะผมวันเสาร์อาทิตย์รับฟรีหนึ่งร้อยเพชรนะเวลาหนึ่งครั้งนะผม อ่าไปดูวันนี้ผมไม่เปิดดนตรีเพราะว่าค่อนข้างจะเสียงดังมาก อ่าประกาศมาละ อ่าไอแซค เอฟ ที วาย เอส อาร์ นะผมตัวละครที่กลับมาอีกครั้งแต่ละตัวนี้มีความสามารถไงวันนี้มีสามตัวให้เลือกนะ ก็มี Evo ไอแซค F T Y S และ S บวก Y นี่ อ่าตัว Y skill ของมันนะตัว Y ผมว่ามาดูตรงนี้ก่อนมันจะง่ายกว่า อ่ะมาดูตรงนี้ดีกว่าเออตรงนี้มันจะสะดวกกว่า อันนี้เราจะมี ไอแซค ประมาณอยู่ที่สามตัวนะอันนี้อ่า จริงๆมันจะมีอีเวนต์ให้ทำอ่าการ์ดกลับมาการกลับมาของการ์ดเก่านี้ด้วย ตรงนี้นะผมอ่าวันนี้จะเป็นสุ่มแจ็คพอตอ่าอันนี้ อันนี้ได้จากการสุ่มแจ็คพอตนะ mega แล้วก็แพ็กเกจนะผมแล้วก็ ซื้อในร้านค้านี่แหละเออแล้วก็มีลูกบาศก์แบบเลือกน่าจะเป็นอยู่ในร้านค้านะ ตรงนี้เราสะสมให้ได้ครบ อ่าสิบใบนะสิบใบมาแลก แลกอีโบซาโฮก็ได้อ่า แลกอ่าอะไรนะ อีโวรากอนนะแล้วก็ อ่าอีโวยุนลังนะ แต่ถ้าอยากได้เป็นตำนานก็ซื้ออันนี้นะแพ็กเกจ อันนี้ผมซื้อร้านค้าอ่าอันนี้ตำนาน ตามนี้เลยนะถ้าอยากได้อันนี้ตำนานยุนลังนะผม แต่เดี๋ยวมาดูอีเวนต์อันนี้ก่อนไอแซคอ่าวันนี้มีสามแบบนี่สามแบบมีแบบเป็นน้ำแข็งเป็นแบบไฟเป็นแบบ อะไรวะชมพูนี่คืออะไรอ่ะ ชมพูน่าจะเป็น หมอกควันประมาณนี้มั้งไม่แน่ใจ แต่ละตัวนี้มีความสามารถ อ่ามันมีบางอย่างที่เหมือนกันกับบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะผม ในการหานี่เราอันนี้เราเดี๋ยวได้จากอันนี้ลูกบาศก์แบบเลือกตุ๊กตานะก็ทางเกมสีจะมีให้ตรงนี้นะผม ให้เราไปเลือกแต่ตอนนี้ผมยังไม่เลือกเพราะผมยังไม่รู้จะได้ทำได้หรือเปล่าเพราะมีแค่เพชรอยู่แค่สี่พันห้าต้องเก็บเพชรก่อน อ่าวันนี้อันนี้เป็นตุ๊กตาแบบเลือกนะ ก็เลือกแล้วได้แบบอ่าตรงนี้ผมยังไม่ทำหรอก อืม จะได้ตุ๊กตาสามแบบนี้นะ อันนี้ อ่า อันนี้เป็น เป็น เป็น Y Isaac Y เออ อันนี้เป็น Isaac R นะผม หนัง R <laughs> อันนี้เป็น อุ้ย โทษนะครับ อันนี้เป็น Isaac S small นะผม อ่า อันนี้นะผม มี มี Y S แล้วก็ไอ้ Y R S นะผม เหมือน Kamen Rider Black R S นะผมวันนี้ Y R S แทน <laughs> อ่า เดี๋ยวดูความสามารถแต่ละตัวก่อน อันนี้มีสามแบบให้เลือกนะ สามแบบ แล้วแต่เลย แต่ผมไม่รู้ว่าสุ่มยากสุ่มง่าย ผมยังไม่ได้สุ่มเพราะไม่รู้ อ่ะ ดูความสามารถแต่ละตัวก่อนเลย ดูแบบแม็กเลยนะผม อันนี้ skill อันแรกเป็นรองเท้าของเขานะ ก็บอกว่าเมื่อฉันตก landmark ของตัวเอง หรือมีโอกาสก่อสร้างเนี่ย จะมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกเหมือนอนูบิสนะผม แล้วก็ อ่า และตก landmark ตัวเองเนี่ย เมื่อตกหรือก่อสร้าง mark เออสร้างพื้นที่หมอก และเมื่อตก landmark ตัวเองด้วยได้ได้ด้วยนะ ก็ก็เออมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเครื่องหมายให้กับฝ่ายตรงข้าม เพื่อที่จะเรียกตัวมานะผม แล้วก็ แต่ต้องภายในแถวนะ อ่า ต้องภายในแถวนะ แล้วยังมี มีโอกาสที่จะ เอ้ย เมื่อเริ่ม turn เมื่อเริ่ม turn เอาใหม่ อันนี้ข้ออธิบายตั้งแต่ย้อนหลังมา แต่ผมจะไปข้างหน้าดีกว่า เอาตั้งต้นเลย skill เขาบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ย โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันที ไปยังแถวฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมาย เออ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้วอธิบายถูกแล้ว คือเราสร้างเครื่องหมายฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม แล้วพอเริ่ม turn อ่ะ เราก็จะ เริ่ม turn จากการเล่นน่ะ เราจะสามารถย้ายไปทางแถว แถวที่มีฝ่ายตรงข้ามอยู่ ยิ่งมี landmark อยู่ ยิ่งมีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเขาถ้าเขามีป้องกันก็คงยาก เออ ประมาณนี้ เขาเรียก skill ป้องกันการเรียกตัว เออ เนี่ย อ่า ก็ การ์ด การ์ดคิมุนมีนะ ก็น่าจะป้องกันได้ <laughs> หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันมีเปอร์เซ็นต์แปดสิบ มันก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้ผลนะ อ่า ประมาณนี้ อธิบายใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจกัน เอาอธิบายง่ายๆเลย เมื่อ เมื่อฉันตก landmark หรือก่อสร้าง มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างพื้นที่หมอกนะผม แล้วก็ตก landmark ของฉันโอกาสเปอร์เซ็นต์สร้างเครื่องหมายให้กับฝ่ายตรงข้าม และเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาสเปอร์เซ็นต์ย้ายทันทีไปยังแถวฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมายนะผม อ่ะ ต่อมา อ่า skill ที่สองบอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ทีม อ่า โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางสี่เท่าเลยนะผม คือ คือแค่ แค่ไปตกพื้นที่ของเรามีโอกาสสร้างค่าผ่านทางได้ถึงสี่เท่า อ่า ประมาณนี้ แต่อยู่โอกาสอยู่แค่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่แสดงก็ได้แล้วแต่นะผม หลังจากนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ใช้การ์ดนางฟ้า ก็จะมีโอกาสถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สลายการ์ดนางฟ้า เรียกว่า อ่า ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้การ์ดนางฟ้าได้แล้วกัน เอาง่ายๆเลย เออ เป็น skill ตัดการ์ดนะผม อันที่สองนี้ อันแรกมันก็ดีตรงที่ตัดการ์ดได้นะ อันนี้ อันนี้จุดจุดแข็งของเขา อ่าเดี๋ยวตัวที่สองผมผมอธิบายต่อ อ่าตัวที่สองบอกว่าเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างเนี่ย โอกาส เราต้องดู max ต้องดู max โอกาส ห้าสิบเซนติดตั้งรังมังกร ตัวนี้ก็เหมือนฮายอนเดียเอ้ยเหมือนฮายอน ฮายอนอะไรนะฮายอนลังอะไรใช่ผมจำไม่ได้ละเป็นผู้หญิงอ่ะเออ บน landmark ของฉันไอ้ต้องตก landmark นะ หรือก่อสร้างเออ ก็จะติดตั้งได้ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันโอกาสเปอร์เซ็นต์สร้างเครื่องหมาย ตัวนี้จะเหมือนกับตัวแรกนะ สร้างเครื่องหมายฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ถ้าอยู่ภายในแถวก็สามารถเรียกเรียกมาได้เลยนะผม เมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาสเปอร์เซ็นต์ย้ายทันทีไปยังแถวฝ่ายตรงข้ามอันนี้จะเหมือนกันเลยนะ มันจะต่างกันแค่ อ่า อันนี้ทำรังมังกรนะ ตัวที่สองทำรังมังกร ตัวแรกนี่ อ่า พื้นที่หมอก อ่า ไม่เหมือนกันนะ ตัวแรกพื้นที่หมอก ตัวนี้รังมังกรนะผม อ่า อธิบายถึงความเห็นแตกต่างนะ มันเป็นงี้ อ่า อย่างอื่นจะเหมือนกัน อ่า อันที่สาม อันที่สาม skill บอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของตัวเองเนี่ยหรือก่อสร้าง โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้างไฟลูกไฟปีศาจนี่จะเหมือนอีโวซาโฮนะ อ่า ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ลูกไฟปีศาจจะไม่สามารถแสดง skill อะไรได้นะผม บนพื้นที่ landmark ทั้งหมด แม้แต่ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะ อันนี้ คือถ้าตัวเองมีโอกาสที่จะตก landmark หรือก่อสร้าง มีโอกาสถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างไฟปีศาจให้กับบน landmark ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามและของเราด้วยนะผม อ่า ประมาณนี้ และเมื่อตก landmark ของตัวเอง โอกาสเปอร์เซ็นต์สร้างเครื่องหมายเห็นไหมเหมือนกันใช่ไหมเออ อันเนี้ย skill มันจะเหมือนกันตรงนี้นะผม แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามมาเปอร์เซ็นต์ย้ายทันทีไปยัง land อ่า ไปยังทันทียังแถวของฝ่ายตรงข้ามทันทีที่มีเครื่องหมายนะผม อ่า ส่วน skill สองเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน หรือพื้นที่ทีมโอกาสจะเป็นเพิ่มข้ามหนาคูณสี่อันนี้เหมือนกันนะ ตัดการ์ดนางฟ้าเหมือนกัน อ่า อันนี้ เป็นจุดแข็งขอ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 งไอแซคตรงนี้เลยผม คือฝ่ายตรงข้ามใช้การนางฟ้าได้ทั้งสามแบบเลย ต่างกันแค่ skill อันแรกนะที่จะอันนี้อันนี้จะเป็นสร้างพื้นที่หมอก อันนี้สร้างรังมังกรนะผม อันนี้จะสร้างลูกไฟปีศาจแล้วแต่ว่า ผู้เล่นผู้เล่นผมจะบอกเอาแล้วแต่ความถนัดผู้เล่นผู้เล่นถนัดเล่นในแนวไหนก็ ก็เลือกตัวนั้นไปละกันผมคิดว่า ถ้ามีเพชรจำกัดนะ มีน้อยไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย ก็เอา เลือกที่ตัวเองคิดว่าเล่นแล้วถนัดเออผมไม่ไม่อยากบอกว่าตัวไหนดีที่สุด เพราะว่า ถ้าผมไม่บอกตรงนี้ที่สุดแล้วเขาเล่นแล้วไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ทำยังไง ผมเอาเอาคิดว่าตัวเองเล่นแล้วถนัดเล่นแล้วดีสุด เอาตัวนั้นไป เอาที่ตัวเองคิดนะครับผมผมพิจารณาให้ไม่ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในการหานี่ก็หาลูกบาศก์ที่มีอันนี้ผมลูกบาศก์สีน้ำเงิน แล้วก็ลูกบาศก์สีม่วง ลูกบาศก์สีแดง ถามว่าไหนหายากอันนี้ผมไม่ได้สุ่มไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่หาอย่างละสองใบจะได้อันนี้ลูกบาศก์ เรียกลูกบาศก์เลยนะ ลูกบาศก์ไอแซคเออเอามาใส่ตรงนี้ผมอันนี้หาให้ได้ห้าห้าใบนะอ่า อันนี้อันนี้ใช้เลือกเอาในในอ่าตุ๊กตาเพนกวินไอเออเออตุ๊กตาเพนกวินอ่าประมาณนี้ ตัวนี้หาอย่างละเท่าไหร่สองคูณห้าอย่างละสิบใบนะผมอันนี้อย่างละสิบใบ สิบใบสิบใบนะผม ก็มาแลกแลกอันนี้ครบแล้วก็ใส่ได้เลยนะผม ส่วนคนที่ไม่อยากได้สามตัวนี้มีทางเลือกนะผมอันนี้มีทางเลือก อันนี้ทางเลือกอันนี้คือทางเลือกนะผม คือถ้าหาไม่ค่อยได้จริงมาหาตรงนี้นะให้มาเอาตรงนี้ไปแทนถ้าถ้าหาได้ครบนะ หรือใครอยากมีเพชรเยอะก็หาเพิ่มได้ถ้ายังไม่มีการ์ดอันนี้นะผมมีรากอนอีโวรากอนแล้วก็อีโวยุนลังแล้วก็ อีโวซาโฮตรงนี้นะผม แล้วถ้ามีเติมเติมได้สามารถเติมได้ก็ตามนานตามนี้นะผมอ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูประกาศก่อน ประกาศ ซุปเปอร์บูมไปเรียบร้อยแล้วนี่คงไม่มีอะไร อันนี้อีเวนต์นี้จะมีไปถึงวันที่ยี่สิบ ตอนบ่ายโมงครึ่งนะอ่าวันนี้วันที่อะไหรเอ่ย วันนี้วันที่สิบหกอ่าวันลอตเตอรี่ออกนะอ่าประมาณนี้ <laughs> เกี่ยวอะไร <laughs> เกี่ยวอะไรงงๆอ่ะไปดู buff แล้วกันอันนี้ผมอธิบายเรื่อง buff ละอ่า buff นี่เหมือนจะได้กันทุกคนไหมไอ้ทุกตัวป่ะ อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง อืม buff บอกว่าอัปเกรด อี โอ ไอ แซค อันนี้ตัว Y ตัว R ตัว S ผม buff จะบอกว่า เหมือนกันมั้งอืมเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไปในหนึ่ง turn โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ถูกส่งไปยังเกาะล้าง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะผม อ่ะอันนี้ ก็เรียกว่าเป็น ปืนฟองสบู่ ผสมกับเนรเทศนะผมอ่าประมาณนี้ และถ้าคิดว่าตัวไหนเหมาะสมกับเอ่อ buff อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกเพราะว่ากักขังหรือเปล่า น่าจะทุกตัวนะเอ่อ ทุกตัวจะมีหมดนะเดี๋ยวผมขอด่วน เอ่อได้ได้ได้ทุกตัวเลยผมไม่ไม่มีปัญหาอะไรเอ้ยโอ้กดผิดกดผิด อันนี้ได้ทุกตัวนะ buff ได้ทุกตัวเลยอ่า เหมาะทุกตัวเลยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันอันอันแรกพื้นที่หมอกอันที่สองรางมังกรอันที่สามลูกไฟปีศาจนะผมอ่าประมาณนี้ นอนปิดเว้นก็ รับไปการ์ดละสองร้อยเพชรนะถ้ามีเพชรเยอะอยากทำก็แล้วแต่อันนี้เรียกเป็นการ์ดสามชาติแบบหนึ่งแต่ เป็นการ์ดสามสีแล้วกันอ่าง่ายๆก็ ไม่รู้ว่า เล่นแล้วจะโอเคแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมก็บอกไม่ได้แต่มันมีจุดแข็งที่ว่า ตัดการ์ดนางฟ้าได้ทั้งสามแบบนะแล้วแต่ชอบเลย <laughs> เป็นจุดแข็งของของไอแซคเลยแหละ อ่ะแล้วก็ที่อื่นอันอ่ากิจกรรมอย่างอื่นก็เหมือนทุกๆครั้งนะผมอันนี้แต่วันนี้จะมีสุ่มแจ็คพอตก็ มารับเพชรในใบทองใบ cover สีทองนะแล้วก็ ส่งใบโค้ดสีเขียวก็จะได้อ่าคะแนนเพื่อไปสะสมเอากุญแจนะผม อ่ะก็แล้วก็เอารางวัลต่อด้วยอ่ะแล้วก็หมวดระดับสุดสัปดาห์นี่ wristband ตัวมา wristband ตัวละครที่ไม่สามารถใช้ได้นะก็มีสวีทอีเซลสวีท สวีท ซี เอล เออสวีท ซี เอล สวีท ซี เอล เอส บวกสามมัน wristband นี่เหรออืม จี้เครื่องราง เอ่อลูกบอลทองอันนี้ใช้ไม่ได้เหรอ โอ้โห ก็ใช้ตัวอื่นแทนเนาะไม่เป็นไรหรอกเออใช้ตัวอื่นไปแทน อ่ะ login ก็มาตะกี้นะผมได้ตุ๊กตา ไอ้ลูกบาศก์แบบเรื่องตุ๊กตาไอไอแซคแล้วก็มีอ่าเจ็ดวัน login นะผมอ่ะประมาณนี้ โอ้นี่นี่นี่อีเวนต์สุดสัปดาห์นี้นะผม โอ้เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่า ถ้าชนะซูเปอร์บูมสองครั้ง จะได้รับหนึ่งร้อยเพชรหนึ่งครั้งต่อหนึ่งระยะเวลาก็คือ ในวันเสาร์ที่สิบ สิบเจ็ดกับวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะ เล่นชนะซูเปอร์บูมสองครั้งได้หนึ่งร้อยเพชรอ๋อต้องเล่นก่อนเหรอนึกว่าได้ฟรี <laughs> เล่นก่อนนะผมถึงได้หนึ่งร้อยเพชรไม่ใช่ไม่ใช่ได้ฟรีนะผมอ่าเสาร์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะอืมเสาร์เล่นชนะสองครั้งได้อาทิตย์เล่นสองครั้งได้ได้อย่างละหนึ่งร้อยเพชรนะผมประมาณนี้ อันนี้ก็ปกตินะไม่มีอะไรแผนที่หมวด economic อะไรเนี้ยเออไปเนาะฟลิกฟลิกฟลิกนะผมเหมือนเดิม อ่า แชมเปี้ยนลีก อ่าวันจันทร์นี่เหมือนเดิมนะ multiverse อ๋อมีเปลี่ยนตรงเป็นนี้มัน multiverse เมิร์ดแลนด์แผนที่โลกปาร์ตี้ลูกโป่งละ วันศุกร์นี่แผนที่ร้านค้าลูกว่าแผนที่โดนมาสเตอร์และแผนที่ arena นะประมาณนี้อ่ะ อ่ะประกาศมีประมาณนี้อ่าส่วนโปรโมชั่นพิเศษก็ให้ไปดูที่ร้านค้าแล้วกันผมจะมีบอกนี้ดูเดี๋ยวจะอธิบายแล้วงงๆก็ไปดูที่ร้านค้ากันได้นะอันนี้เดี๋ยวผมให้ให้ดูสั้นเล็กน้อย เอ่อเดี๋ยวก่อนผมยังไม่ทำไอ้นี่ <laughs> พอดีผมรู้วันนี้จะเปลี่ยนไว้เลยเป็นเป็นไว้ก่อนอ่าจะได้เพิ่มอีกยี่สิบเพชรวันนี้ผม ผมทำไปทั้งสองหมื่น สองหมื่นกว่าๆจำไม่ได้เท่าไหร่ไม่ปิดเว้นเลยแล้วมาวันนี้ค่อยปิดนะผม ต้องหาเพชรเพิ่มมาปิดนะผมยากมากเลย อีเวนต์คิมูนี่เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองเพชรค่อนข้างเรียกว่าเยอะมาก แต่ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่า เพชรเราเหลือน้อย <laughs> ทำเยียนต่อไม่ได้นะผมประมาณ คือเสียดายเสียดายเพชรที่ที่หายไปเยอะเหมือนกัน แต่แต่ได้มาก็เอามาเล่นแหละเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยว รับเพชรไปยี่สิบเพชรเดี๋ยวคงได้ออกจากเกมแล้ว <laughs> วันนี้ไม่อยากอธิบายอะไรเยอะเพราะว่าไม่ไม่ได้ทำอีเวนต์ให้ดูก็เลยแบบ ซึมๆไปนิดนึงครับผม จริงผมอยากเก็บเพชรเยอะๆนะแต่บางทีก็มันมีอะไรให้มาทำอุ้ย ผมอยากบอกทีมงานว่าช่วยปรับปรับการกดไอ้นี่หน่อยมันกดยากจังเลยเล็กเล็กเล็กมากเลย อ่ะวันนี้วันนี้มีอะไรอีกนะไม่มีนะประมาณนี้อ่ะ เอ่อเรียบร้อยมั้งไม่มีแล้วล่ะ ส่วนอันนี้ก็อย่าไปลืมอย่าลืมไปทำนะผมนี้อ่านี้ แล้วก็อันนี้ มีอย่าลืมทำอันนี้ด้วยนะผมคูปอง คูปองนี่ไม่รู้เพื่อนๆนี่ได้อย่างผมยังได้ไม่ครบอ่ะได้แค่เท่าไหร่เองห้าสิบ <laughs> เล็กห้าสิบจะได้ร้อยเพชรอืมเอ้ยเล็ก เล็กห้าสิบครั้งจะได้ห้าร้อยเพชรนะผมประมาณนี้ใส่โค้ด แล้วก็ มีอันนี้นะอันนี้ภารกิจนี้นี่อ่าภารกิจตามมันไปเรื่อยๆนะผมอืมรับไปเรื่อยเดี๋ยวนี้สามสิบเอ็ดธันวาเราจะมี วันที่ยี่สิบสี่เราจะได้นี่มันใกล้ๆคริสต์มาสนะเราจะได้ ได้อะไรนะอันนี้ได้เสริมนะเรียกว่าได้เสริมแล้วกันเออเป็นจี้ จี้เสริมออฟเสริมนะที่มีหมวกหมวกคริสต์มาสนะผมแล้วก็มี อ่าหมวกลูกตาหิมะคริสต์มาสนะผม อันนี้เป็นแสงอันแรกเป็นแสงแห่งเกียรติยศวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าเราจะได้ อ่าหมวกลูกตาหิมะ คริสต์มาส หน้าตาคล้ายๆโดรนแต่ไม่รู้ความสามารถคืออะไรเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีผม วันนี้สามเอ็ดกันหนึ่งก็ได้ลูกบาศก์แบบเลือกเพชรนะแล้วก็เออลูกบาศก์เลือกเพชร อันแรกนี่ห้าร้อยถึงพันอันที่สองห้าร้อยถึงพันโอเค แต่ส่วนใหญ่คาดเดาว่าขั้นต่ำห้าร้อย ก็สองอันจะได้หนึ่งพันเพชรครับผม เดี๋ยวคืนนี้ผมได้สองร้อยเพชรต่อ <laughs> ผมทำอีเวนต์มานี่ สิ้นเปลืองเพชรมากแต่ผมอยากบอกทีมงานว่าช่วยให้ที่ให้ให้ผู้เล่นใช้เพชรน้อยๆหน่อยอย่าเยอะไป เพราะว่าทำอีเวนต์กันไม่ใช่ง่ายๆแล้วมันแบบว่า เพชรก็หาไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะผม ต้องต้องสมดุลสักนิดนึงผมไม่สมดุลแล้วตอนนี้ผมเหลือแค่นี้ผมทำอีเวนต์ต่อไม่ได้ อ่ะอันนี้ไปจับกุญแจเอานะผมนี่ ส่วนใหญ่ก็จับห้าสิบเพชรเพราะมันจะได้ของที่ง่ายกว่านะผมถ้าสิบเพชรมันจะได้น้อยไม่ค่อยได้เยอะหรอกผมมีอยู่สี่พันห้าร้อยผมไม่อยากสุ่มเลย ขอเก็บไปก่อนเรื่อยๆก่อนนะผมอ่ะประมาณวันนี้ประมาณนี้ผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย อ่าซุปเปอร์บูมนี่อย่าลืมเล่นนะอ่าเนี่ยผมเล่นไปหมดละ ครบแล้วแต่เล่นถ้าเล่นครบก็ไม่ได้รางวัลแล้วนะ ที่เหลือนี่เล่นพยายามให้ให้เล่นจำนวนชนะให้ได้ยี่สิบครั้งเดี๋ยวมันจะมีอะไรออกมาให้เราให้เราบูมนะผมอันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงยังเล่นชนะได้แค่นี้ เพราะว่าผมเรียกเพื่อนมาไม่ค่อยได้ยากผมต้องเล่นกับคนอื่นไปเรื่อยๆนะผม แล้วกว่าจะชนะมันก็ไม่ใช่ง่ายมันที่ต้องฟุกๆจริงถึงชนะนะผม อ่ะประมาณนี้อย่าลืมไปเล่นกันนะผม แล้วเสาร์อาทิตย์อย่าลืมอ่าเขาเล่นอันนี้นะผมนี่รอบสุดท้ายสุดสัปดาห์นะหกโมงไปถึงสองทุ่มนะอย่าลืมนะผมเล่นกัน <laughs> แชมเปี้ยนลีกเล่นได้ยังอ่าโอเค อันนี้ร้านค้าลูกกวาด จริงผมนั่งกำลังจัดจี้ของคิมูนอยู่ผมจัดไม่เป็นเลยมีเพื่อนไหนพอจะแนะนำได้ไหมว่าใส่จี้อะไรได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะเล่นจี้ยังไงแบบนี่มันคือมันสี่ช่องอะนะ ไอ้สร้างแลนด์มาร์กก็สร้างได้ก็สร้างอย่างนี้แทนจริงผมจะใช้อีกอันหนึ่งได้นะ ใช้ขวานนี้ก็ได้มั้ง เอออย่างเงี้ย ผมจะมีตัวป้องกันไว้เงี้ยผมจะได้ตรงนี้ผมมาสร้างแลนด์มาร์กต่อได้สร้างหลุมดำไปต่อแลนด์มาร์กอะไรได้ ตัวป้องกันคงไม่ต้องอะไรมากเพราะตัวนี้มันจะมีป้องกัน ส่วน buff นี่ อ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อผมไม่ได้ดู buff เลยเออคุมเต๋าเหรอแล้วผมใส่ทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเขามีคุมเต๋าเออผมใส่ทำไมวะ <laughs> งงง นี่ผมใส่ตัวนี้ได้เลยใส่หมัดเนาะหมัดจอมเทพเพราะมันมีทอยหน้าหลังได้ไงเออประมาณนี้ อย่างนี้สนุกเลยนะมีคุมบัฟคุมเต่าให้ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้ายสองครั้งอันนี้เป็นหมวก หมวกไทเทเนียมเนาะอืม อืมโอเคเลยอ่ะใช้ได้เลย อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเล่นข้างนอกต่อกันนะผมวันนี้ผมขอ จบอีเวนต์แต่เพียงเท่านี้ <laughs> กับโอ้โหกว่าจะได้คีบูนี่แทบน้ำตากระเด็นเลือดแต่ว่าแต่ว่าเพชรโอ้โหกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะผมโอ้โหยากมาก อ่ะประมาณนี้ไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวบ่นเยอะละ ก็ กล่าวปิดท้ายกันขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้มาติดตามรับชมช่องอ่า Global TV Channel กันทุกคนนะผม อ่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้การ์ดอะไรที่อะไรในนี้ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกคนนะแต่ขอให้เก็บเพชรไปเยอะแล้วกัน <laughs> เพราะว่าอีเวนต์อีเวนต์ สมัยนี้ผมผมแบบยอมแพ้เลยนะว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะมาก สมัยของผมนี่สี่ห้าพันก็หกพันเจ็ดพันก็น่าจะพอแล้วล่ะแต่มาถึงนี้คิดว่าไม่พอแล้ว <laughs> น่าต้องหาเยอะขึ้นนะผมอ่ะไปแล้วผม อ่า กล่าวขอบคุณเรียบร้อยก็ขอสวัสดีแล้วไปแล้วผมสวัสดีครับ